สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ My Dear Journey ค่ะ เดี๋ยวนี้เราจะมาอัปเดตนะคะความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวมีน ประจำเดือนสิงหาคมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ คนโสดค่ะ ขอเช็คพลังงานให้กับคนโสดชาวมีนนะคะ ตัวตนของเพื่อนๆในช่วงเดือนสิงหานะคะ เด็กถือไม้เท้า ห้าไม้เท้าแล้วสี่เหรียญเนาะ ก็รู้สึกว่าตัวเราเนี่ย น่าจะมีโอกาสได้ไปพูดคุยพบปะ กับใครบางคนนะคะ แต่เป็นลักษณะที่ น่าจะเป็นความรู้สึกที่มันเหมือนกับว่าเพิ่งเริ่มต้นน่ะ อาจจะเพิ่งรู้จักกันหรือว่า เพิ่งมีโอกาสได้พูดคุยกัน ตัวเราเองมีความตีกันอยู่ในหัวสมองค่อนข้างหนักมากๆ กวางว่าตัวเราเนี่ย ใจหนึ่งก็อยากเปิดใจ แต่อีกใจหนึ่งก็รู้สึกว่าไม่มั่นใจ แล้วน่าจะเป็นคนที่กลัวการเปิดใจนะ เออ แต่ก็รู้สึกว่าห้าไม้เท้าตรงเนี้ยมันเป็น มันเป็นการตีกันอยู่ในตัวของเราเองอะ เออ เรา เรารู้สึกว่าเราควรจะเปิดรับคนนี้ไหม หรือว่าเราควรจะไม่เปิดรับดี เราอยากคุยกับเขา แต่เราก็รู้สึกว่าเราอยากอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง มันมีความสับสน มันมีคอนฟลิกต์ มันมีความขัดแย้งอยู่ในตัวเองตรงนั้นนะคะ อดีตที่ผ่านมาชาวมีนนะคะ เป็นยังไงบ้างนะคนโสดเนาะ ขอดูอดีตหน่อยซิ ทำไมมันเป็นอย่างนี้นะคะ Strength Queen ถือเหรียญ แล้วก็ห้าดาบ เพื่อนๆน่าจะเคยอยู่ในสถานการณ์ที่ มัน มันมีเรื่องราวของหลายๆคนเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์สักครู่นะคะ อ่ะต่อค่ะ ก็รู้สึกว่าเพื่อนๆเนี่ยเคยอยู่ใน สมรภูมิรบมาก่อน เออ เราน่าจะเคยอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันมีลักษณะของ การทะเลาะเบาะแว้ง หรือว่าเป็นลักษณะที่ นึกถึงแบบมันอาจจะมีหลายๆคนเข้ามาเกี่ยวข้อง อาจจะเป็นลักษณะที่มีคนคุยหลายคน หรือว่าเพื่อนของเขามายุ่งกับเพื่อนของเราอะไรเงี้ย คือมันเต็มไปด้วยผู้คนที่ ที่เขาเข้ามามีบทบาทกับความสัมพันธ์ ก็รู้สึกว่าในความสัมพันธ์นั้นเนี่ย เราน่าจะถูกแขวนเอาไว้นานๆ คือหมายถึงว่า เราอาจจะเคยอยู่ในสถานการณ์ที่เรามีการคุยกัน หรือว่าคบกัน แต่ว่ามันก็ไม่ได้ขยับไปไหน ก็รู้สึกว่าตัวเราค่อนข้างที่จะใช้ความเข้มแข็งของตัวเองอะในการเดินออกมาจากสถานการณ์นั้น แต่ก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วลึกๆเราเนี่ย ลึกๆในใจเรายังมีคนนั้นอยู่ในใจนะ คนเก่าๆ ก็รู้สึกว่ามันเลยทำให้เราอะมีการตีกันในหัวสมองว่าเราควรจะเปิดใจรับคนใหม่ดีไหม เพราะว่าเอาจริงๆแล้วตัวเราเนี่ยยัง เขาเรียกไงดีอะ ยังมีความรู้สึกยังมีพื้นที่กับคนเก่าๆอยู่นะฮะ เดี๋ยวเรามาส่องดูคนใหม่ๆดีกว่านะ ว่าเด็กถือไม้เท้าคนนี้นะคะ เขารู้สึกยังไงกับเรา คนใหม่ๆนะ ที่จะได้คุยกับเราในช่วงเดือนสิงหานะคะ สามถ้วยสิบถ้วยไนท์ถือไม้เท้าเอาจริงๆเขาเนี่ย เขามองว่าเราเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันแล้วเขาก็รู้สึกว่าทุกๆครั้งที่มันได้คุยกันทุกๆครั้งที่มันได้มีลักษณะการสานสัมพันธ์กันมันเต็มไปด้วยความสุขก็รู้สึกว่าเขามองไปถึงเห็นภาพนะว่าเอ้ยจริงๆเราสองคนมันเข้ากันได้ดีแล้วมันก็เข้ากันได้ดีจริงๆแล้วก็เขาค่อนข้างมี passion ทุกครั้งที่มันได้คุยเนี่ย มันรู้สึก happy มันรู้สึกรื่นรมย์มันรู้สึก มันรู้สึกเหมือนเหมือนได้กลับมากลับมาสดใสร่าเริงอีกครั้งหนึ่งเออก็รู้สึกว่าเขาค่อนข้างมี passion ที่ดีกับเรานะคะแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้ มันอาจจะยังไม่ได้ลึกซึ้งอะไรขนาดนั้นแต่กวางก็เห็นว่าเขามองว่าเราสองคนเนี่ยเข้ากันได้ดีมากๆนะคะ แล้วดูหน่อยสิว่าเรารู้สึกไงกับเขาอะคนนี้ อู้สี่ไม้เท้า The Wheel of Fortune Hermit ก็รู้สึกว่าเราค่อนข้างรู้สึกได้ว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่ ดีปอะเขาเรียกไงดี เขาน่าจะเป็นคนที่มีความเข้าใจ คนอื่นๆอย่างลึกซึ้งอาจจะเขาเขาน่าจะเขาน่าจะเป็นคนที่เข้าใจตัวเราในหลายๆอย่างแล้วเราก็รู้สึกว่าคนคนนี้ เหมือนโชคชะตาฟ้าลิขิตให้เรามาเจอกันเราเองก็แอบคาดหวังนะว่าถ้ามันได้สานสัมพันธ์กันแบบจริงจังก็น่าจะดีเขาได้สิบถ้วยเพื่อนๆได้สี่ไม้เท้าจริงๆมันไพ่แต่งงานทั้งคู่แต่กวางแค่รู้สึกว่าไพ่ที่ประกบอยู่ด้วยเนี่ยมันยังไม่ได้ถึงขนาดนั้นแต่ก็รู้สึกว่ามันเป็นสัญญาณที่ดีที่ทั้งเราและเขาเนี่ย อืมมันมองไปในทางเดียวกันเออมันเป็นความรู้สึกที่ อุ่นๆอยู่ในใจแล้วก็เป็นเป็นความรู้สึกที่ดีอ่ะเออที่ที่ได้มาสานสัมพันธ์กันอ่ะเดี๋ยวเรามาดูพลังงานในอนาคตอันใกล้กับชาวมีนที่เป็นคนโสดนะฮะ สามเหรียญไนท์ถือดาบแล้วก็สิบเหรียญพลังงานสวยจริงๆนะชาวมีนที่เป็นคนโสดนะคะก็รู้สึกว่าคนคนนี้ที่ได้ที่เราได้ไปสานสัมพันธ์ด้วยในช่วงเดือนสิงหาเนี่ย มันจะมีความรู้สึกที่ได้มีมันเหมือนกับ มันร่วมแรงร่วมใจกันมากขึ้นแล้วเราจะรู้สึกว่าคนคนนี้นอกจาก passion ดีๆแล้วอ่ะเขายังเป็นเพื่อนคู่คิดให้คำปรึกษาเราได้ในเรื่องของการงานด้วยนะคะถ้าเกิดว่าเป็นไม่ได้ว่าอาจจะทำงานที่เดียวกันหรือต่อให้ทำงานคนละที่กันแต่มันมีความรู้สึกว่า เราและเขาเนี่ยมัน มันมันสามารถให้คำปรึกษากันได้ในเรื่องของการงานหรือสามารถรับฟังปัญหาของเราได้เออแล้วก็รู้สึกว่ายิ่งอยู่ยิ่งยิ่งได้รู้จักยิ่งรู้สึกอบอุ่น ได้ทั้งสิบถ้วยนะคะสิบถ้วยนะ The Wheel of Fortune นะคะสี่ไม้เท้านะ นี่สิบเหรียญไม่ธรรมดานะก็รู้สึกว่า คือในช่วงจังหวะเดือนสิงหาเนี่ยมันอาจจะยังมีความรู้สึกที่ตะขุกตะขักไปบ้างเพราะว่าตัวเรายังไม่กล้าเปิดใจแต่ในอนาคตอันใกล้สำหรับชาวมีนที่เป็นคนโสดนะ ถ้าใครที่ได้เจอใครบางคนให้เราได้พูดคุยเนี่ยก็รู้สึกว่ามันจะมีความรู้สึกที่ มันดีแบบมันเหมือนกับมันเหมือนกับมันอบอุ่นมันมันจะเปลี่ยนจากความรู้สึกที่มี passion ต่อกันกลายมาเป็น ความอุ่นๆในใจมันเหมือนกับเราได้มีใครคนหนึ่งที่ให้ ให้เราพูดคุยรับฟังปรึกษาเรื่องราวต่างๆนะคะพลังงานเขาดีมากๆนะแต่เรามาให้ไพ่ให้คำแนะนำชาวมีนที่เป็นคนโสดนะคะ The Fool นะคะ Queen ถ้วยแล้วก็ Justice นะอืม ไพ่อยากจะบอกว่า ให้เราเนี่ย หันกลับมารักตัวเองให้ได้มากที่สุดพลังงานเก่าๆเนี่ยตัดทิ้งไปให้เราเก็บเอาไว้เฉพาะคนที่เขาพร้อมที่จะลงทุนลงแรงแล้วก็ให้ความยุติธรรมกับเราแล้วเราเองเนี่ยก็ต้องพร้อมให้ความยุติธรรมกับคนใหม่ๆด้วยนะแล้วก็ให้เราลงไปลองเล่นเลยค่ะ The Fool คือคนที่ ไปลองเรียนรู้สิ่งใหม่ๆแต่ต้องเป็นการไปลองเรียนรู้โดยที่เราต้องไม่เอาภาระทั้งใจไปด้วยนะอย่าเอาความคาดหวังไปอย่าเอาความเจ็บปวดเก่าๆไปอย่าเอาปัญหาจากความสัมพันธ์เก่าๆไป พยายามเยียวยาตัวเองก่อนพยายามกลับมารักตัวเองให้ได้มากที่สุดก่อนแล้วก็ไปลองเริ่มต้นเรียนรู้ก็รู้สึกว่าต่อให้จะเป็นคนนี้หรือเป็นคนไหนก็ตามเนี่ย วันหนึ่งที่เราพร้อมอ่ะ ก็รู้สึกว่าเอาจริงๆพลังงานรอบตัว ทุกๆคนเนี่ยมันมันมีอยู่รอบๆตัวเลยมันต้องมีใครสักคนนึงแหละที่เรา spark เขาและเขา spark เรา แต่มันจะ spark ซึ่งกันและกัน แบบที่นึกออกไหมว่าพลังงานเหมือนกันมันจะดึงดูดกันถ้าเกิดว่าเรายังไม่รักตัวเองมากพอเราจะไปดึงดูดคนที่ไม่รักตัวเองเหมือนกันแล้วมันก็จะวน loop แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารักตัวเองมากพอเราเห็นคุณค่าของเราเอง เราจะไปดึงดูดคนที่เขาเห็นคุณค่าในตัวเองเหมือนกัน แล้วมันจะทำให้ความสัมพันธ์นั้นมันประสบความสำเร็จได้เนาะก็เป็นกำลังใจให้กับชาวมีนที่เป็นคนโสดนะคะเดี๋ยวเราจะไปต่อที่คนที่มีคนคุยค่ะ มาค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ชาวมีนที่มีคนคุยนะคะเราจะไปกันอย่างรวดเร็วนะคะเพื่อประหยัดเวลานะคะ ขอพลังงานให้กับชาวมีนที่มีคนคุยหน่อยค่ะในช่วงอดีตที่ผ่านมานะภาพความสัมพันธ์นะคะอู้สามถ้วย ตัวเราได้สองถ้วยเขาได้ไหนถือถ้วยมันเป็นภาพที่มีแต่ความอบอุ่นหวานละมุนละไมก็รู้สึกว่ามันเป็นช่วงโปรโมชั่นเลยแหละสำหรับชาวมีนที่มีคนคุยนะคะ อืมโอ้มันสวยจริงๆนะก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมันได้มีการพูดคุยมันได้มีการติดต่อสื่อสารกันมันยังเป็นระยะที่เป็น friend zone นะก็รู้สึกว่าแต่มันเต็มไปด้วยความรู้สึกที่มันอบอุ่นหัวใจทุกครั้งที่ได้ไปเจอกันมันน่าจะมีโอกาสได้ไปทำกิจกรรมร่วมกันมีโอกาสได้คุยกันมีโอกาสได้ทำนู่นทำนี่ทำนั่นแล้วก็ คือมันเหมือนกับว่าทั้งเขาและเราอ่ะมันได้เยียวยาซึ่งกันและกันเหมือนเขาก็เยียวยาเราเราก็เยียวยาเขาเป็นพลังงานที่สวยมากๆแต่ว่ามันจะเป็นลักษณะที่ยังประคับประคองกันไปมันยังไม่ได้มีอะไรชัดเจนแต่ว่ามันมันก็อุ่นๆอยู่ในใจ เราได้สองถ้วยกับขยายได้หนึ่งดาบ เราชัดเจนมากๆว่าเราชอบเขา เราชอบเขาจริงๆ มันเหมือนรักแรกพบ มันเหมือนกับคนที่ เรารู้สึกว่าคนคนนี้ใช่เลย เขาเนี่ยได้ไนท์ถือถ้วยขยายได้สามไม้เท้า เขาเองเนี่ยก็รู้สึกว่าเขาพร้อมที่จะหยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้เรา หวานละมุนละไมอยู่ในทุกตอน แล้วเขาก็มองไปยังอนาคตข้างหน้าว่า เรานี่แหละ น่าจะเป็นคน ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่แบบยังยังอยู่ใน status ที่ยังเป็นคนคุยเนาะ กวางว่ามอง กวางว่าเขาว่ามองว่า เราเนี่ยเป็น เป็นคนที่น่าจะแบบว่าสามารถที่จะสานสัมพันธ์กันแบบ ที่มันมี commitment ที่มันมีสถานะที่ชัดเจนได้เนาะ อืม พลังงานสวยนะคะเดี๋ยวเรามาดูพลังงานในช่วง สิงหานะ ภาพรวมความสัมพันธ์นะคะ แปดเหรียญตัวเราเด็กถือเหรียญ อู้ เขาได้หกไม้เท้า ก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มัน อุ้ย สักครู่นะคะ เหมือนน้ำจิ้มหก มาต่อนะคะ ก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันจะดำเนินต่อไป แต่ว่าก่อนหน้านี้เป็นแบบไหน ในช่วงเดือนสิงหาก็จะยังเป็นแบบนั้น เหมือนแปดเหรียญ มันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่ว่ามันก็จะมีความ วิมันสว่างมากเลยเนาะ สักครู่นะคะ มันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่ว่า มันค่อนข้างมั่นคง เออ แต่มันจะไม่ได้หวือหวาเท่ากับในช่วงต้นๆ ก็รู้สึกว่ามันอาจจะพ้นในช่วงที่แบบว่า ช่วงเฟสแรกอะที่ทำความรู้จักกัน แล้วเด็กถือเหรียญเขาได้หกไม้เท้า เรารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ย เราค่อนข้างอยากที่จะค่อยๆทนุถนอมมัน เออ เรา มันมีความน่ารักตะมุตะมิอยู่ในตรงนี้นะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเราพร้อมอะที่จะแบบ เราพร้อมที่จะเชื่อใจเขา เราพร้อมที่จะ เราพร้อมที่จะแบบ เหมือนไปทำความรู้จักเรียนรู้กับเขาโดยที่เราไม่ได้ เราไม่ได้กลัวเลยว่ามันจะผิดหวังนะคะ แต่ว่ากวางก็สัมผัสได้ว่าตัวเรายังไม่ได้คาดหวัง ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีมาก ตัวเรายังไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายในความสัมพันธ์นี้ มันเลยทำให้ภาพความสัมพันธ์เนี้ย มันยังฟรุ้งฟริ้ง happy อยู่ เขาได้หกไม้เท้านะก็รู้สึกว่า เขาก็รู้สึกว่าเขาอยากให้มันมีความชัดเจนบางอย่างเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ แต่อาจจะยังไม่ได้มี action อะไรมากมาย แต่ก็รู้สึกว่าเขาว่าอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันได้มี commitment หรือว่ามันได้มี มันได้มีพันธสัญญาอะไรกันบางอย่าง เออ ก็รู้สึกว่าในช่วงเดือนสิงหาเขาอาจจะมีการเปรยๆหรือ มีการแสดงออกอย่างชัดเจนว่า เออ เขาเนี่ย มองเราเป็นแบบเป็นคนที่เขาอยากจะอยากที่จะชัดเจนด้วยนะคะ แล้วเรามาดูพลังงานในอนาคตของเราชาวมีนที่มีคนคุยนะ อืม ก็รู้สึกว่า เนี่ยพอพอสถานะแบบว่ามันเหมือนมันกำลังจะขยับขึ้น มันมันเหมือนมีความเครียดเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ คือก่อนหน้านี้มันชิลๆ มันเหมือนกับว่าต่างคนต่างก็ไม่ได้คาดหวังอะไร มันเลยทำให้ความสัมพันธ์น่ะมัน มันสว่างแล้วมันก็เบาแล้วมันก็รู้สึกว่ามัน อืมจะเรียกว่าไงมันไหลอ่ะมันแบบมันใสๆแต่พอ พอมันเหมือนกับว่าต่างคนต่างเริ่มมีความคาดหวังกันมากขึ้น ก็ว่าความสัมพันธ์เนี้ยลึกๆในใจมันมีความเครียดมันมันมี tension อะเขาเรียกมันมีความเครียดเกิดขึ้นมันมีความอึมครึมเกิดขึ้นมันเหมือนกับว่าต่างคนต่างก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันควรจะขยับหรือยัง มันควรจะไปทางไหนแล้วไหมมันมันเหมือนกับว่า มันถึงจุดที่มันอาจจะต้องมีลักษณะของการขยับความสัมพันธ์กันแต่ว่าความสัมพันธ์เนี้ยกวางเชื่อว่ามันมันยังคงเข้มแข็งอยู่แต่เพียงแต่ว่า มันก็แอบที่จะมีความหวั่นไหวอยู่เบาๆตัวเราได้ Empress ขยายได้สามดาบแล้วมันระวังนะกวางรู้สึกว่าตัวเราอะค่อนข้างที่จะคิดไปเองมันมันมีมันมีความคิดมากคิดไปเองคิด คิดเกินกว่าเหตุอยู่ตรงนี้นะคะ เรารู้สึกว่าตัวเราอะ เราดีพร้อมเราเรามีพร้อมอะเราเราก็รู้สึกว่าตัวเราแอบกลัวเสียใจ มันเหมือนกับว่าถึงจุดหนึ่งอะเราเริ่มมีความคาดหวังในความสัมพันธ์เพราะว่าเอาจริงๆนะตัวเขาอะได้เจ็ดถ้วยแค่ได้หนึ่งเหรียญเขายังเขาอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันมันได้ชัดเจนนะกวางแค่รู้สึกว่าเพื่อนๆน่าจะ คือมันเหมือนกับว่าเรามีความกลัวอยู่ในใจอะกวางรู้สึกว่ามันมันมันเป็นความกลัวในใจเราเองเพราะเพื่อนๆยังได้ Empress อยู่เขายังมองว่าเราเป็นที่หนึ่งในใจแต่เพียงแต่ว่าตัวเราอาจจะมีความกังวลอยู่ไปบ้างแต่เขาเนี่ยเขาก็สับสนเหมือนกันว่าก็รู้สึกว่าเขาอะมีมีสัญญาณของการอยากขยับความสัมพันธ์มาตั้งแต่ช่วงสิงหาแหละทีนี้ในอนาคตอันใกล้เนี่ยก็ว่าเขาคิดอยู่ว่าเขาควรที่จะ ทำยังไงดีที่จะให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันได้มีการเริ่มต้นที่ชัดเจนอืม เอาจริงๆก็ว่าสัญญาณเขามาดีนะ เพียงแต่ว่ากอนจะแนะนำว่าเราอย่าเพิ่งคิดมากเพราะว่าเอาจริงๆชาวมีนเนี่ยเป็นลัคนาราศีที่ค่อนข้างที่จะมีความคิดคิดเขาเรียก เรามีความดีปอะเขาเรียกไงวะ เรามีความรู้สึกที่ คือภาวะจิตใจเรามันจะค่อนข้างถ้าดีใจก็คือดีใจสุดเสียใจก็คือเสียใจสุดแล้วก็จะมีความคิดมากมีความวิตกกังวลมีความกลัว มากกว่าลัคนาราศีอื่นแต่เราจะเป็นคนที่เต็มที่เต็มร้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราใส่กับเขาเราก็ใส่เต็มไงเราก็เลยกลัวว่าวันหนึ่งเราจะเสียใจทีนี้ต้องระมัดระวังก็รู้สึกว่ามันจะมีภาวะของการที่คิดไปเองเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาให้ไพ่คำแนะนำชาวมีนที่มีคนคุยนะคะเพื่อนๆต้องเลิกคิดมากจริงๆนะ เอาจริงสถานการณ์มันไม่ได้แย่ เพื่อนๆต้องหลุดออกมาจากภาวะที่เหมือนเรารู้สึกว่าเราหาทางออกไม่ได้ความสัมพันธ์นี้ไม่มีทางออกกวางเชื่อว่ามีทางออกแล้วก็ให้พยายาม ดำเนินความสัมพันธ์นี้เป็นแบบผู้ใหญ่อย่าพยายามยึดติดแล้วก็มีความคาดหวังให้เรารู้สึกว่ามันรักอย่าง unconditional อะรักแบบที่ไร้เงื่อนไข แบบที่ไม่ต้องคิดว่ามันจะได้อะไรกลับมาแล้วความสัมพันธ์นี้มันจะเต็มไปด้วย passion ที่ดีที่ ก็ว่าเขาพร้อมนะเขาพร้อมที่จะลงทุนลงแรงกับเราแต่เพียงแต่ว่า เราต้องอย่าคิดมากไปก่อนอย่ากังวลไปก่อนก็เป็นกำลังใจกับชาวมีนที่มีคนคุยนะคะเดี๋ยวเราจะไปต่อที่คนที่มีคู่ค่ะ มาค่ะเดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่ชาวมีนที่มีคู่นะคะ ในอดีตค่ะ ภาพความสัมพันธ์ ว้าว ควีนถือไม้เท้านะคะ เราคิงถ้วยนะคะ อู้เขาสองถ้วย ก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันเต็มไปด้วย passion ที่ดี เราเองก็มีความรักที่แบบว่า unconditional love ให้เขาก็คือรักอย่างไร้เงื่อนไขนะคะ เรารักเขาแบบ รักมาเป็นผู้ใหญ่ด้วยอะเออเราเราค่อนข้างให้อิสระกับเขา เราค่อนข้างที่จะ ไม่ได้ยึดติดกับเขา แต่ว่าเราเหมือนอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆมากกว่า เขามองเราเป็นสองถ้วย เขาก็รักเรามากๆ แล้วเขารู้สึกว่าเราสองคนเนี่ยมันเกิดมาคู่กัน เราเป็นเนื้อคู่กัน แล้วก็ภาพความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นควีนถือไม้เท้า มันมันเต็มไปด้วย passion ที่ดีต่อกัน เออ มันมันเต็มไปด้วยความรู้สึกที่แบบ มันมีแรงดึงดูดซึ่งกัน อู้กวางว่านานๆทีนะคะกวางจะอ่านคนมีคู่แล้วพลังงานมันสวยแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานในช่วงเดือนสิงหาคมนะ อืม แล้วก็รู้สึกว่าในเดือนสิงหาคมเรามาระวังความเบื่อหน่ายนะคะกวางรู้สึกว่า อืม มันเหมือนกับว่า สำหรับบางคนเนี่ยอาจจะมีเรื่องระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง มันเป็นลักษณะที่มันเหมือนกับว่าเราอาจจะคบกันมานานน่ะ ทีนี้พอช่วงถึงเดือนสิงหาเนี่ย มันมีระยะห่างเกิดขึ้น แล้วก็มันมีลักษณะอาการที่ ก็ประคับประคองความสัมพันธ์กันไป ก็รู้สึกว่ากวางได้กลิ่น ตัวเราอะ แล้วมาระหว่างภาวะอารมณ์ของเรานะ เราได้สี่ถ้วยขยายได้ The Magician แล้วก็ The Moon เราค่อนข้างมีภาวะอารมณ์ดิ่งดาว ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะคะ อืม มันอาจจะมีความน้อยอกน้อยใจอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในช่วงเดือนสิงหา ตัวเราเหมือนมีความน้อยใจอะไรเขาบางอย่าง อาจจะมีเรื่องประเด็นบางอย่างที่ที่มีความไม่เข้าใจกัน เออ แล้วก็รู้สึกว่าระมัดระวังนะ คือกวางเห็นสัญญาณของของแบบแปดไม้เท้ากับเดท คือระมัดระวังว่ามันจะมีอาการน้อยอกน้อยใจ แล้วก็อาจจะมีคำพูดอะไรที่มันอาจจะแบบมีการตัดพ้อหรือว่าแบบ เหมือนกับ ตัดพ้อเพื่อเพื่อแบบเพื่อพักเบรกอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่าเรื่องราวมันไม่ได้แย่ขนาดนั้น เขาได้สี่เหรียญขยายได้ Hierophant แล้วก็หนึ่งถ้วย เอาจริงป่ะ เขาอะ เขาเลือกที่จะนั่งอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง เขาเลือกที่จะไม่เถียง เขาเลือกที่จะไม่ ไม่ตอบโต้อะไร แต่ก็รู้สึกว่าเขายังรักเราอยู่เหมือนเดิม เออ เพราะว่าเขาอะรู้สึกว่ายังไงความสัมพันธ์เนี้ย มันก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่เขายังอยากยึดอยากถือไว้ มันเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น มันเป็น Hierophant มันไพ่พระ และเขาก็ยังอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันกลับมาคุยกันได้ดีๆใหม่ กลับมากลับมาแบบรักกันเหมือนเดิมได้ไหม เออ ก็รู้สึกว่าเพื่อนๆน่ะ รอให้เขามาง้อ เอาได้หนึ่งดาบกับเด็กถือเหรียญกวางพยายามขยายว่าเพื่อนๆเป็นอะไรนะคะ เพราะว่า กวางมองเห็นว่าในอดีตที่ผ่านมามันดีมากๆ แต่ทีนี้ในช่วงเดือนสิงหาคมเรามาระวังภาวะอารมณ์ของตัวเรา มันอาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่เราน้อยอกน้อยใจ แล้วมันนำพาจากเรื่องเล็กอะให้มันกลายเป็นเรื่องใหญ่ ก็รู้สึกว่าเพื่อนๆอะอยากให้เขามาง้อขอโทษขอโอกาส แต่ก็รู้สึกว่าตัวเขาอะ อาจจะไม่ได้เข้าใจในสิ่งนั้น เขาเลือกที่จะไม่เถียงอยู่นิ่งๆ แต่เขายังรักเราอยู่เหมือนเดิมทีเนี้ย ก็รู้สึกว่าการอ่านไพ่เนี่ยข้อดีก็คือมันจะทำให้เราเห็นภาพของตัวเราและตัวเขามากขึ้นเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูพลังงานในอนาคตอันใกล้นะคะ อืม เรามีกำแพงอะ เอาจริงๆความสัมพันธ์เนี้ยมันยังเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ดีต่อกัน passion ที่ดี ความรักที่ดีมันยังอยู่ตรงนี้ แล้วก็มันเต็มไปด้วยความคิดถึง ก็รู้สึกว่าในช่วงเดือนสิงหาเนี่ยมันอาจจะมีบางอย่างที่ทำให้เราสองคนเนี่ย เหมือนคุยกันน้อยลง มันอาจจะมีปัญหาตรงนี้ที่กวางพูดถึงนี่แหละ มีเรื่องบางอย่างทะเลาะกันจากเรื่องเล็กๆ แล้วมันกลายเป็นเรื่องใหญ่ทำให้ มันมีความห่างกันเกิดขึ้น แล้วก็แต่มันมีความคิดถึงกันหนักมากๆในช่วงอนาคตอันใกล้ ก็รู้สึกว่าเดี๋ยวในความคิดถึงเนี้ยมันจะนำพามาซึ่ง เอ่อจุดหักเหบางอย่างที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยกวางว่ามันจะได้กลับมาฟื้นฟูกันใหม่ ตัวเราได้เก้าไม้เท้าขยายได้เด็กถือไม้เท้าแล้วก็ควีนถ้วยระมัดระวังนะระมัดระวังความปากและใจไม่ตรงกันกวางมองเห็นว่าตัวเรามีกำแพงที่ภายนอกแต่ในใจเรารักเขามากๆแล้วเราอะอยากให้เขาอะ เราอยากให้เขามาพูดดีๆกับเรา มาใส่ใจเรามา มาง้อเราทีเนี้ยตัวเขาเนี่ยกลับได้เด็กเออกลับได้ไนท์ถือไม้เท้าแล้วก็ justice แล้วก็ควีนเหรียญกวางว่าเขาอ่ะจะมีลักษณะที่เหมือนกับแย่ๆมา ก็ว่าเขาไม่รู้ว่าเราอ่ะรู้เขาเขาไม่รู้ว่าเราเราต้องการอะไรเขาก็จะเหมือนแย่เข้ามาว่าเอ๊ะ เราพร้อมคุยหรือยังเออเพราะว่าเอาจริงเขาอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันมัน มันมันได้กลับมาฟื้นฟูกันใหม่อ่ะมันมันอยากให้มันมีการลักษณะที่มันมีการตัดสินอะไรกันบางอย่างแล้วทำให้ทุกอย่างมันกลับมาเหมือนเดิมเพราะเอาจริงๆอ่ะ เขาก็ยังรักเราเหมือนเดิมความรู้สึกที่มีต่อเราอ่ะมันยังหนักแน่นมันเหมือนควีนเหรียญแต่ก็รู้สึกว่าเขาเลือกที่จะ ไม่อยากทำอะไรก็รู้สึกว่าเขาน่าคลิปความรักประจำเดือนหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ